ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 11 โมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาวิเคราะห์ภาพรวม แล้วก็ตอบคำถามให้กับท่านลงทุนทุกท่านนะครับ ซึ่งสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ตลาดเองก็ผันผวน สูงมากนะครับ ผันผวนสูงมาก เพราะว่า การเมือง ยืดเยื้อเกินคาดนะครับ เกินคาดนะครับ เพราะว่า พอศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนออกไปวันที่ 16 นั่นหมายความไม่ได้คำว่าจะไปจบวันที่ 16 นะครับ ต้องดูว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะเลื่อนอีกไหม แล้วก็มีคำสั่งยังไง โอ้ยืดเยื้อยาวนานนะครับ ซึ่ง การตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยก็เอาเศรษฐกิจมาเป็นตัวประกันนะครับ เพราะว่าการจัดทำงบประมาณบาทนี้ยังไม่ได้ทำเลย นะครับ ก็จะมีผลต่อการใช้จ่ายของภาครัฐในโครงการใหญ่ๆ นะครับ ซึ่ง จะเห็นได้ ตั้งแต่ไตรมาส 1 ปีนี้นะครับ ที่พอ ยังไม่ยุบสภาเลยนะครับ แต่พอมันจะแบบมีใกล้ยุบสภาเนี่ย โครงการใหญ่ๆก็ไม่มีส่งผลให้ GDP เราโตแค่ 1.8 เอง นะครับ ภาพรวมเอง หนักหนักเอาการนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ สัญญาณ ซื้อตรงนี้ล้มเหลวไปแล้วนะครับ กลายเป็น Evening Star แท่งแดงครบเลย นะครับ แล้วก็ถ้าหลุด 1516 นี่ confirm เลยนะครับ ว่าลงยาวๆ แต่ตรงนี้ หวังว่าจะ sideway ซึมๆออกไปนะครับ น่าจะ sideway ซึมๆ หวังไว้แล้วนะครับ ว่า จะอยู่ในกรอบนี้ 1516 เป็น Highlight ที่ต้องเอาให้อยู่นะครับ ไม่งั้นดัชนีไหลยาวเลย แต่ดูแล้วก็อาจจะ ตกใจ panic sell เมื่อวานวันเดียวจบประมาณนั้นหรือเปล่า ก็หวังไว้ลักษณะนั้น นะครับ ในขณะที่ ราคาน้ำมันเอง ตกใจที่สหรัฐ ไม่ซื้อน้ำมันนะครับ ก็ลงวันเดียวแล้วก็ตีกลับเป็นแท่งเขียวใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่ม พลังงานกลุ่มน้ำมัน กลุ่มโรงกลั่นก็ยังดูโอเคนะครับหลังจากที่ปรับฐานเมื่อวานก็น่าจะเป็นจังหวะซื้อมากกว่า ก็ โอเคมีตัวเดียวที่หนักสุดก็คือแสนสิรินะครับ มีสัญญาณขายเลย target ก็อยู่ประมาณ บาท 70ก็คงลง คุณเศรษฐาคง เหนื่อยแล้วนะครับที่ในการที่จะเป็นนายกแต่จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกับราคาหุ้นนะเป็นแค่เซนติเมนต์เฉยๆ นะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่ง เรามาดูคำถามท่านนักลงทุนกันดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรในวันศุกร์ นะครับ คุณวันนี้สวัสดีค่ะแชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณครับ ฝากเพื่อนๆนักลงทุนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเพราะว่า Facebook เขา ปิดกั้นการมองเห็นนะครับเพื่อนคนอื่นๆอาจจะไม่ได้เห็นกัน นะครับคุณปัทมนสวัสดีค่ะคุณสตางค์สวัสดีครับ คุณสาครสวัสดีค่ะอาจารย์ คุณวันนี้ ถามว่าควรถัวกสิกรแล้วหรือยัง ดูจากการให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารแล้วนะครับว่า ภาวะการตั้งสำรองยังคงเข้มข้นต่อเนื่องไปจนสิ้นปีนะครับเพราะนั้น ยังไม่น่าถัวนะครับ ไว้รอ ไตรมาส 4ค่อยมาดูกันอีกทีดีกว่า น้อยถาม เงินเยน จะไปเที่ยวหรือจะค้างเงินเนี่ย โอ้วันก่อนหลุด23ลงไปด้วยนะ เพิ่งทำ new low ก็ยังยืนยันอยู่กันเป็นแนวโน้มขาลง สั้นๆเป็นแค่ rebound นะครับพอเพิ่งทำ new low ไป 23.82 BDMS ราคามัน sideway นะครับ short term อยู่ในระหว่างปรับฐานแนวรับอยู่ 27 นะครับแนวต้าน 29 สลึงกับ 30.75 BCH วันนี้ก็ sideway แต่ว่ากำลังจะ rebound แล้วนะครับ sideway กว้างมาก นะครับระหว่าง 16 บาท 80 ถึง 22 บาท ตรงนี้ก็น่าจะ rebound ได้แรงๆนะครับ แนวต้านแรกก็อยู่ 18 บาท 90 โอเคน่าซื้อเล่นสั้นอยู่ มาตะ อมตะมีแท่งแดงสองแท่งแล้วนะครับเป็นสัญญาณ ของการปรับฐานราคา ในขณะที่ แนวรับ อัพเทนของเขานะครับจะอยู่ประมาณ22 บาท บวกลบนิดหน่อยนะครับ VN ไม่มีเนาะ อมตะ VN คืออะไร ไม่เข้าใจ คุณสมเกียรติสวัสดีครับถาม KCE ผันผวนสุดๆ ไม่ค่อยสวยนะมีดับปักวิญญาณข้างนี้นะครับ แนวต้านที่44 บาทถึง44 บาท 50น่าจะแข็งแกร่งนะครับ TACC โอเคมี bullish divergence นะครับ จะมีสัญญาณซื้อเมื่อทะลุ4 บาท 70เขาน่าจะจบขาลงแล้วนะครับ พอดีเลย ทะลุ 4.70 บาทหน้า follow buy นะครับ target 5.40 บาทเลย ปันปันสวัสดีค่ะ น้อยถาม IRPC ก็ยัง ประคองตัวกันอยู่นะครับแนวต้านแนว ถ้ายืนได้นะครับ2.38 บาท ก็โอเคนะครับ target 2.68 บาทที่เดิม ตอนมันยืนได้นิดนึงก็น่าซื้อนะครับตรงนี้แนวรับพอดี ถามปันปันถาม Ford FORTH เต่าบินเหรอ ก็ตั้งลำ เตรียมจะ โต้กลับนะครับเป็น bullish divergence ก็ต้องผ่านแนวต้านได้ก่อน ก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาเห็นแล้วนะครับ 4-5 วันที่ผ่านมา <coughs> ก็แนวต้านอยู่33เนี่ยไกล ก็รอขายนะที่มีอยู่รอขายนะก็33ก่อนนะครับ ดูแต่ วิกลี่ดูดีเชียว เขียวใหญ่แรงซื้อ มีลุ้นนะครับ มีลุ้นทะลุ33ก็ follow buy ทีหนึ่งก็ได้ เพราะว่าน่าจะ rebound ได้ถึง40 บาท โก้ มีวอลลุ่มด้วยนะครับ ก็ถึงเวลาพักฐานแล้วนะครับ ลงไม่เยอะหรอกนะรับไปอยู่96 97ประมาณนี้ครับ สวัสดิ์ ยังไม่รอดนะเนี่ย ยังอยู่ภายใต้ สัญญาณขาย ที่รุนแรงพอสมควร ก็คงเป็นโลเดิมนะครับมีสิทธิ์ลงไปโลเดิม แถวบริเวณ38ต้องมีอยู่ควรขายทิ้งนะครับลดความเสี่ยงโดยเฉพาะจังหวะที่เด้งขึ้นนะครับ ก็ โดยรวมๆก็ตอบคำถามครบแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไร เจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับ วันจันทร์โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ชัวร์เชื่อ